เพื่อนไดโนเสาร์ออกมาครับมันมาแล้ว ซีโน่เรโอครับเตรียมตัววิ่งนะครับไปเร็วๆพาคุณแม่ไปเลยครับเร็วๆเรารีบวิ่งหนีขึ้นรถกันเร็วๆครับมันตามมาแล้วเร็วๆ
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ เฮ้ย
อะไรครับ เกิดอะไรขึ้นครับซีโน่เรโอ
เจอ ไดโนเสาร์
ฮะ
ที่นี่มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอซีโนโล หรอไดโนเสาร์ตัวใหญ่
ตอนนั้นเราเจอประตูมิติแล้วอยู่ดีๆไดโนเสาร์มันก็ออกมา
ฮะที่นี่มีประตูมิติด้วยเหรอไดโนเสาร์มันออกมาจากประตูมิติเหรอครับ
อยู่ดีๆมันก็ตกขึ้นมาบนฟ้าแล้วมันก็
ฮะอุ้ยตาได้ยินเสียงไดโนเสาร์ครับมันอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ย
แม่กลัว
อุ้ยคุณแม่กลัวครับซิโน่
งั้นเราใช้รถของเราขับหนีไหม
เดี๋ยวเราหนีขึ้นรถแล้วขับออกไปจากที่นี่ครับเพราะว่ามันอันตรายมากเลยครับ
โอเคครับ
เพื่อนไดโนเสาร์ออกมาครับมันมาแล้ว ซีโน่เรโอครับเตรียมตัววิ่งนะครับไปเร็วๆพาคุณแม่ไปเลยครับเร็วๆเรารีบวิ่งหนีขึ้นรถกันเร็วๆครับมันตามมาแล้วเร็วๆเร็วๆครับเรารีบขึ้นรถกันเลยครับ เร็วๆคุณแม่ขึ้นรถได้ยังอุ้ยน้องๆไดโนเสาร์ตามพวกเรามาแล้วครับ ซีโน่เรโอ ไดโนเสาร์มันตามพวกเราอยู่เลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไดโนเสาร์มันตามพวกเราไม่หยุดเลยครับ น้องๆครับไดโนเสาร์ตามพวกเราตลอดเลยฮะซีโน่เรโอเราหนีพ้นหรือยังครับดูไดโนเสาร์ด้วยตามมาอีกไหม
ไม่มา
อุ้ยมันยังอยู่ข้างหลังอยู่เลยครับ โอ้ ตัวมันใหญ่มากเลยนะ ขับต้องรีบขับรถเลยนะ
โอเคครับ
มันยังตามพวกเราอยู่เลย แย่แล้วครับตอนนี้น้ำมันรถเราก็หมด
ใช่น้ำมันหมดแล้วตอนนี้เรามาที่
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยตอนเนี้ย
งานอะไรก็ไม่รู้อะ
งั้นเดี๋ยวเราหนีเข้าไปในงานกันไหมครับ
เพราะว่ามันมีไดโนเสาร์ตามเราอยู่
ครับใช่ครับ
อ่านี่คือป้ายอะไรอ่ะ
ไหนอะอ๋อไปอินทผลัมบอลลูนเพชรบูรณ์ครับซีโน่เร็วครับอยู่หลังนี้ไดโนเสาร์เข้างานกันนะครับ ไปเลยครับ
แต่ว่า
ครับ
เจอ เท้าของไดโนเสาร์
อันนี้เหรอเท้าไดโนเสาร์ไม่ใช่แล้ว
มันเป็นกระดูก
เหรอ
เฮ้ย
เอาไปเร็วๆเพื่อนๆครับตอนนี้ซิโน่กับเลโอเขาหนีเข้าบ้านบอลกันแล้วนะไดโนเสาร์เขาตามมาไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
แก่กัน
ซิโน่ครับ เห็นไดโนเสาร์ไหมครับ
เฮ้ย
ไดโนเสาร์เขาไม่ตามพวกเราแล้วเราเล่นบ้านบอลกันให้สบายใจเลยนะ กลัวอะไรครับ
มันสูงเกินอ่ะ
มันสูงเหรอ
ใช่ มันมีลมออกมา
ไม่เป็นไรมันไม่พังหรอกลูก เล่นได้เรากระโดดได้เต็มที่เลยครับ โอ้ ไดโนเสาร์ไม่กล้ามาหาละ